สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ ดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีกรกฎหรือดาวการเงิน เข้าสู่ภพเรือนสู่พระในลักษณะที่เป็นอุจจวิราช นี่ยังไม่พอนะ หลังสงกรานต์เป็นมหาอุดอีก โอ้โห ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ต้องศึกษาเส้นทางไปกองสลากกินแบ่งรัฐบาล น้องแอดเป็นอยู่ราศีกรกฎ เวลาทำนายดีมันจะไม่พ้นเรื่องแบบนี้ แต่แอดจะบอกว่าช่วงระยะเวลานี้คุณมีเกณฑ์ของเรื่องทรัพย์สินอสังหา ค่อนข้างดี จะเป็นคนขายจะเป็นคนซื้อ จะมีลักษณะเกี่ยวข้องที่แบบว่า ที่ดินขึ้นหรือมีคนมาขอซื้อที่อะไรอย่างเงี้ย รถบ้านหรือว่าโชคลาภความสำเร็จจากเลขรถเลขบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้คนที่ คือต้องบอกว่าเครดิตทางการเงินมันดีพุ่งอะ แล้วดีสุดเนี่ยนะ ก็คือ เขาเป็นอุดทั้งเจ๋งทั้งดีทั้งเลิศทั้งเวอร์เลยนะคะ คือหลังช่วงสงช่วงสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้ก็ทำกิจการใดเนี่ยมันประสบความสำเร็จ แล้วก็ศึกษาใฝ่รู้นะคะ ลาภเนี่ยมันอาจจะยังมาไม่สูงนะ เพราะว่า ดาวมันพักองศา แล้วก็กำลังรวบรวม คือหยุดถอยหลังละนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โชคลาภความสำเร็จมันยังไม่เดินหน้าเต็มกำลังนะคะ ซึ่งอาจจะบอกราศีกรกฎว่านะคะ คุณจะต้องเร่งมือที่จะจัดการจัดระเบียบทางด้านการเงินของคุณที่มันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าในปีหน้า ใน ในเดือนพฤษภา ดาวพฤหัสมันจะเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ ส่วนดาวราหูจะเป็นเกษตรในเรือนมรณะนะ พระเสาร์จะไปอยู่ในเรือนสู่ภะ ปัตตานีไปอยู่ในเรือนสู่ภะ ก็ถือว่าผลักดัน มีแบ่งรับแบ่งสู้ใน ในเขาเรียกว่าดาวตรี เทพนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องเรียกว่า อ่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎขออภัย มันไปติดติดพฤษภได้ไงไม่รู้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะกับผู้ใหญ่นะคะ ก็อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ ปูทางของตัวเองไว้นะคะ เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ แต่มีท่าทีที่มันเบาลง เขาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงพฤษภาคม เจ้าชะตาก็อาจจะมีการเปลี่ยนทิศในการใช้ชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเนี่ยผลประโยชน์กลับกลายเป็นอยู่กับคนไกล คนไกลส่งเสริมคนใกล้ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคู่ครองคนรักค่อยๆผลักดันเจ้าชะตาอยู่นะคะ มีเงินทองของคู่ครองคนรักส่งเสริม รวมถึงเงินทองของอ่า หุ้นส่วน บางคนก็ได้เงินปันผล บางคนก็ได้เงินปันหุ้นนะ ในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ เจ้าชะตาเนี่ย ช่วงนี้แอดว่าผลประโยชน์ของคุณหรือว่าเครดิตทางการเงินมันดีขึ้นมากๆแล้ว และมันก็จะดีกว่านี้ในช่วงเมษายน เพราะฉะนั้นก็ตั้งหลักตั้งใจในช่วงดาวเนี่ยส่งแสง คือเจ้าชะตาอาจจะบอกว่ามันจะดีได้ยังไงแอดดาวการงานของหนูยังถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศ นะคะ เจ้าชะตาก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ เพราะช่วงระยะเวลานี้การงานมันขยับถอยหลังแสดงว่าโครงการเก่าโปรเจกต์เก่าสิ่งเก่าๆในช่วงนี้มันต้องเอาเก็บเอามาคิดหรือเก็บเอามาปรับปรุงนะคะ และช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการงานที่จะต้องไปทำสิ่งเก่าให้มันดีไปรีไฟแนนซ์ เอ่อ ไปรีไฟแนนซ์บ้านหรือไปรีโนเวทบ้านหรือไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเก่าให้มันเป็นของใหม่เนี่ยค่ะ ปรับให้มันเข้านะคะ มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดในจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเข้าเป็นอุจจาวิราชรวมกับดาวเจ้าเรือนพันธุที่เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนนี้นะคะ พันธุลาภะด้วย กรกฎไม่ธรรมดานะในช่วงพระอาทิตย์ย้าย เดี๋ยวเราไปดู ดาวกระทบกับดาวทั้งหมดพื้นดวงเกิดของเจ้าชะตานะคะ ฟังรวมไปตั้งระยะการ กระทบกับคำทำนายของแอดไว้ที่ สี่สิบ บวกลบนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะคะ ไม่ว่าดาวของคุณจะอยู่ในจังหวะของเรือนไหนก็ตาม กระทบแน่นอนทั้ง สิบ ดาวนะคะ แล้วก็ดาวที่ส่งผลกระทบมากที่สุดก็คือเรือนที่แอดเขียนตัวเลขลงไปนะคะ มันจะแรงกว่าคนอื่นเขา ทีนี้เรามาเริ่มต้น อ่า สำหรับคนที่อยากจะศึกษาดาวพื้นดวงเกิดเพิ่มเติม หรือคำทำนายของแอดเพิ่มเติมเนี่ย ก็ไปอ่านในคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มต้นด้วยดาวมฤตยูในเรือนสุภะ เจ้าตาที่มีดาวมฤตยูในเรือนสุภะก็ ต้องบอกว่าด้วยพื้นฐานดวงของคุณเนี่ย พื้นฐานการเกิดมาของคุณเนี่ย ดาวลักษณะแบบนี้ แสดงว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มักจะทำงานในลักษณะของการ ค้นคว้าวิจัย นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีสติปัญญาค่อนข้างเฉียบแหลม เพราะฉะนั้นไม่ค่อยเชื่อใครหรอก ลักษณะดาวแบบนี้ พอพระอาทิตย์เข้าเนี่ย ในเรื่องของการเงินคุณยิ่งมั่นอกมั่นใจตัวเองมากไปกว่าปกตินะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งๆที่ช่วงระยะเวลานี้มีดาวมรณะเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะช่วงนี้จะทำอะไรก็ตาม เจ้าชะตาจะต้องระแวดระวัง แม้แอดจะบอกว่าพระศุกร์ดี การเงิน อ่า พระศุกร์ดี ในเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มั่นอกมั่นใจไปมันไม่ได้เสียประโยชน์ แต่ถามว่ามีศัตรูมีคนบ่อนแซะทำลายไหม มีดาวหนึ่งศูนย์นะคะ ก็คือมีคนที่พยายามทำให้เจ้าชะตาเนี่ย ความคิดของความคิดเห็นหรือการนำเสนอของเจ้าชะตาเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นเรื่องที่สุดโต่งนะคะ ข้อเสียเลยของคนที่มีมฤตยูตั้งรับตรงนี้ เวลาคุณจะนำเสนออะไรกับผู้ใหญ่อะ คุณชอบอารมณ์เสีย โทสะง่าย โวยวาย เอาแต่ใจสูงนะคะ มันก็เลยมักจะไม่ค่อยผ่าน แต่ถ้าเกิดเน้นในเรื่องของอารมณ์เนี่ย แอดว่ามันได้อะ ช่วงระยะเวลาเนี้ย นะคะ ด้วยบริบทต่างๆอะ มันมีทิศทางของการได้เงินมามาก เพราะฉะนั้นการนำเสนอผลงานอาจจะต้อง ไม่แสดงออกมากในที่ที่ไม่ใช่ที่เสนอผลงาน เอาเป็นว่าไม่ over acting นะ เออ โอกาสดีๆอะมันถึงจะเข้ามา ช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะคะ แล้วก็ความเครียดปวดหัวเนี่ย โรคเลือด นะ เส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า แอดบอกเลยนะ เจ้าตาเป็นคนมีอีโก้ เพราะฉะนั้นเวลาถูกตำหนิหรือถูกนำเสนออะไรมา คุณมักจะขาดความสุขอะ แล้วก็แบบคุณภาคภูมิใจในตัวเองมาก เพราะฉะนั้นห้ามคนอื่นมาติเนี่ย ตรงนี้ต้องระวังมันทำให้เกิด เรื่องที่เรา drop ลงไปในสายตาผู้ใหญ่นะคะ อืม ขอให้เจ้าตาระวังตรงนี้ นอกนั้นเนี่ยไปฟังในดาวรวม คือทิศทางมันดีแล้ว เราแค่เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บปาก เก่งแต่ว่าไม่แสดงออกมากนะคะ นำเสนอด้วยความละมุนละม่อมอ่อนโยนนะคะ เออ ช่วงระยะเวลานี้แม้ผู้ใหญ่จะมีท่าทีกับเราไม่ค่อยดี แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะ เขาจะเห็นด้วย ถ้าเกิดคุณนำเสนอไปดีๆอะนะคะ วางแผนงานไปดีๆ ผลกระทบกับดาวพระอาทิตย์นะคะ เหมือนในดาวรวมเลย โชคลาภความสำเร็จต่างๆเข้ามาเต็มนะคะ สิ่งต่างๆที่ตั้งหวังตั้งความหวังอะไรไว้ดีหมด แต่ว่า หนึ่งถึงหนึ่ง คล้ายๆมฤตยูคือความมั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นในตัวเองนะคะ จะคิดจะอ่านจะทำอะไรร้อนแรงแผดเผาไม่มีรั้งรอนะคะ ใจร้อนทำอะไรต้องได้ดั่งใจ ไม่ชอบพ่ายแพ้ใครอย่ามาตำหนิ เนี่ยตรงนี้เป็นข้อเสียที่แอดบอก แล้วฟังแอดนะคะ ฟังแอดดีๆ อย่าโกรธเคืองแอดที่แอดติติงไปนะคะ เพราะแอดอยากให้เจ้าตาเนี่ยผ่านทุกงาน ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง นะคะ บางครั้งในช่วงระยะเวลาเนี้ย เราเจ้ายศเจ้าอย่าง เราอยากทำอะไรแล้วให้มันมีชื่อเสียง ให้มันมีเสน่ห์ ให้มันโดดเด่น ให้มันประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ดาวพระพุธหรือเจ้า เจ้าเรือนวินาศเราเนี่ย ก่อนวันที่สิบหกอะยังอยู่ในเรือนนี้ มันต้องอยู่เบื้องหลังไง มันต้องอยู่เงียบๆก่อนไง ในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันก็เลย ต้องเตือนว่าถ้าช่วงนี้นะ คุณอยากจะได้โชคลาภอย่างในดาวรวม คุณอย่าโกรธง่ายนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณขาดความระมัดระวังในการพูด แล้วมันอาจจะเสียหายอย่างคาดไม่ถึง นะ คุณถึงจะไปได้โชคลาภอย่างที่แอดบอกไง เรื่อง เรื่องที่คนอื่นทำให้เดือดร้อนใจเป็นปกติของดาวอาทิตย์ทับอาทิตย์เลยนะคะ ศัตรูทำให้รำคาญใจ อ่ะ มีคนพูดให้เสียหายเป็นเรื่องปกติ แต่ คุณอย่าลืมว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่สมพลกับพระศุกร์ มันเรามีแบ็คมีเบื้องหลัง มีคนในครอบครัว มีหลักทรัพย์ มีการค้ำประกัน อาจจะยื่นกงยื่นกู้อะไรก็ได้ทั้งหมด มีโอกาสจะ ซื้อบ้านด้วยซ้ำไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หรือซื้อไปแล้วก็ได้พันธุเป็นมหาอุดในเรือนสู่พระ บางคนได้ที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ที่ดีๆด้วยนะคะ คนมีดาวจันทร์นี่ก็มีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีหนี้เพื่อความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะคะ จันทร์กับอาทิตย์กระทบกันนะคะ อาทิตย์เนี่ยเป็นไปทับจันทร์ ต้องบอกว่าลักษณะอย่างเงี้ย เจ้าชะตาช่วงระยะเวลาเนี้ยเป็นคนจดจำอะไรค่อนข้างแม่น ตัวเจ้าชะตาเป็นคนที่เราอย่าเรียกว่าเจ้ายศเจ้าอย่าง การที่ดาวตัวตนอยู่ในเรือนสุภะเป็นคนที่ไปไหนมีคน มีคนนับหน้าถือตาอยู่แล้วนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวอาทิตย์เข้า เรื่องการเงินเรื่องหยุมหยิมนะ ทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะกับผู้ใหญ่นะคะ อาจจะกับคนรัก อาจจะกับครอบครัว ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาก เป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะคะ แต่ อืม สำหรับดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าคู่ผัวเมียนะคะ คู่ผัวเมียก็คือคุณหลับตานึกถึงผัวเมียที่อยู่ด้วยกันมา สามสิบ บวกอะ มันจะมีขัดกันเล็กๆน้อยๆไหม อืม เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะ สภาวะในครอบครัว ไอ้เสน่ห์ของคุณก็มี เสน่ห์ของการเป็นผู้มีบารมี เป็นผู้ที่แบบไปไหนใครๆก็นับถือก็มีนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักก็เดินทางบ่อย หรืออาจจะเจรจาไม่เข้าหู เออ มันก็ขัดแย้งกันได้ ในส่วน ในส่วนของคนที่มีดาวพระจันทร์รองรับเนี่ย แทบจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จเลย เป็นแค่เกี่ยวข้องกับเรื่องสภาวะอารมณ์เท่านั้น ดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟ ดาวจันทร์เป็นธาตุดิน ไฟทำให้ดินกระด้างแข็ง เพราะฉะนั้นจิตใจในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันจะมีความยุ่งยากใจในหลายๆอย่างนะคะ แต่โชคลาภความสำเร็จมันเข้าแหละ แค่ประคับประคองจิตใจให้มันสงบในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะยุ่งยากใจ อ่ะ มีปัญหาขัดแย้งกับคนรักคู่ครอง หงุดหงิดกับไอ้เพื่อนที่มันเป็นเพศตรงข้ามเนี่ย ที่มันเวลาสื่อสารกับมันเนี่ย มันไม่เคยทำงานตรงกับที่เราบอกเลย ไม่รับไม่ส่ง ถึงเวลาก็โยนเรื่องมาให้เราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ช่วงนี้ระวังที่สุด ระวังความหน้าใหญ่ใจโตนะคะ เพราะว่าจันทร์กระทบกับอาทิตย์เนี่ย เสีย เขาเรียกว่าเสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อรักษาหน้านะคะ ด้านดีก็คือช่วงระยะเวลาเนี้ย ถ้าคุณใส่ใจในรายละเอียดของคนในครอบครัวเล็กๆน้อยๆอ่ะ แอดมองว่ามันจะเกิดผลดีและความสำเร็จ มีเขาเรียกว่ามี มีเสน่ห์นะคะ เจ้าชะตาช่วงนี้ถ้าเกิดทำงานกับธุรกิจ นำเข้าส่งออกเสริมสวยเสื้อผ้านะคะ ของกินของใช้น้ำหอมธุรกิจความงาม อะไรการเดินทางที่มันไม่อยู่นิ่งเนี่ย แอดถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ได้เงินทองนะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปผลกระทบกับดาวพระอังคารนะคะ ผลกระทบกับดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวอังคารเนี่ยมันเป็นมันเป็นพื้นดวงเกิด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาโดยปกติแล้วเป็นคนกระปรี้กระเปร่านะกระตือรือร้นขยันขันแข็ง แต่ช่วงระยะเวลานี้ดาวจรมาดึงไปซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขี้เกียจก็ไม่ขี้เกียจขยันก็ไม่ขยันบางทีมันอยู่นิ่งๆอ่ะ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้แอดก็เลยมองว่าการอยู่นิ่งๆของคุณอาจจะทำให้เกิดการขัดหูขัดตา เพราะว่าผู้ใหญ่คาดหวังในตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ระวังความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองคุณอยู่ นะคะ บางครั้งคุณจะเป็นพวกแบบว่าติดอะ อยากทำก็จะทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะ อ่า บางคนก็ เขาเรียกว่า บางทีส่งแผนงานไปผู้ใหญ่เตะถ่วงไม่ได้ทำงาน นะคะ หรือบางทีพออยากทำงาน ผู้ใหญ่จับผิดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าเพราะเพราะดาวอังคารมาถอยหลัง สุดท้ายระเบิดเป็นไงคะ ทะเลาะกับผู้ใหญ่ ทะเลาะกับคนที่มีความ มีประโยชน์ในชีวิต อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้คุณให้โทษในชีวิตของตัวเองได้อะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอดทนกับอารมณ์ใจร้อนและขี้โมโหของบรรดาหัวหน้าของบรรดาเจ้านายของบรรดาผู้บังคับบัญชาที่มีผลดีผลเสียในชีวิตการทำงานของคุณในช่วงนี้นะคะ รอจนกว่าพฤหัสเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียกว่า คนที่เป็นพิษกับคุณเนี่ยก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในช่วงพฤษภาคมนะคะ ผลกระทบกับดาวพระพุธนะคะ สำหรับชาวกรกฎเนี่ยผลกระทบกับดาวพระพุธก็คือช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ของการ ติดต่องาน connection เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเยอะมากนะคะ อาเป็นคนที่จะต้องไปเจรจาหรือไปตกลงทำสัญญาในช่วงนี้ หรือบางคนเปิดบ้านเพื่อทำงานอะไรบางอย่างนะคะ อ่า ต้องมีไหวพริบแน่นอนอ่ะ บางคนก็มีรายได้จากเรื่องของการ เดินทางการท่องเที่ยว เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นเจ้าเรือนวินาศ บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการติดต่อเจรจากับผู้ใหญ่หรือคนต่างชาติ บางคนก็ทำงานที่มันจะต้องเจรจาผ่านออนไลน์ เครื่องมือสื่อสารในระยะเวลานี้ทิศทางดีไหมก็ต้องบอกว่าเรียบรื่นรื่นนะคะ การติดต่อเจรจาต่างๆเนี่ยเอาตัวรอดได้เพราะผู้เพราะผู้ตำแหน่งนี้เป็นค่อนข้างพลิกแพลงนะคะ แต่อย่าไปรับปากอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเจรจาฉุกละหุกบางทีเราพลาด นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้อะรายได้จากต่างถิ่นต่างแดนการติดต่อจากต่างถิ่นต่างแดนการเจรจาต่างๆเพื่อสรุป อ่างานต่างๆเป็นเป็นในทิศทางที่ดีหมดค่ะ เจ้าชะตาบางคนมีเกณฑ์ของการได้เงินได้ทอง อ่าจากเรื่องของการเดินทาง ด้วยเจ้าตาบอกอืมนึกไม่ออกเลยว่าเดินทางไปก็พวกเซลล์นะคะเซลล์เดินทางไปได้เงินทองได้ connection พวกทำงานเกี่ยวกับเรื่องช่องท่องเที่ยวหรือพวกเป็นไกด์นะคะหรือช่วงระยะเวลานี้ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ศาสตร์ต่างๆก็ได้สุภะเป็นคุณหมอเป็นคุณพยาบาลเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยค่ะอาจจะมีเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ใช้วุฒิเนี่ยมาปรับบางคนเรียนจบแล้วใช้วุฒิมาปรับแล้วก็ได้เงินเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้เงินเข้าไง ผลกระทบกับดาวพฤหัสนะคะ ลัคนาราศีกรกฎนะ ผลกระทบของพระอาทิตย์กับพฤหัสก็ต้องบอกว่า ช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เนี่ยให้คุณ เจ้าตามีโอกาสที่จะโดดเด่นแสดงตนคือมีโอกาสที่จะขยับปรับตำแหน่งนะได้ทั้งตำแหน่งได้ทั้งเงินได้ทั้งเรื่องของชื่อเสียงนะคะตัวเจ้าตาระยะเวลานี้น่าจะได้พบเจอกับครูที่ดีนะหรือวนกลับมาพบเจอกันมีช่องทางที่จะประสบความสำเร็จ ทางด้านวิชาการแล้วก็เรื่องของตำแหน่งนะคะเจ้าตาที่ทำงานสายกฎหมายสายบัญชีสายแพทย์สายศาสนาปรัชญาวิชาการ โดดเด่นค่ะ อ่า โดดเด่นและก็ดีงาม ไม่แพ้กันก็คือดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะ นะคะ ไม่แพ้กัน ผลกระทบกับดาวพระศุกร์ไม่แพ้กันนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเกณฑ์ของการได้ของขวัญของฝากนะคะทั้งจาก ทั้งจากอ่าเพื่อนฝูงทั้งจากครอบครัวทั้งจาก อ่า เขาเรียกว่าคู่ครองนะคะคู่ครองคนรักนะคะมีเกณฑ์หมดเลยนะคะหรือจากเพื่อนคนไกล ท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสพบเจอกันไม่ว่าเขาจะมาหรือคุณจะไปนะคะช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้พบคนเจอคนเก่าๆเยอะเจ้าตาบางท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภความสำเร็จได้ตำแหน่งใหม่ นะคะ แล้วได้ตำแหน่งใหม่ตั้งแต่พระศุกร์เข้าแล้วพระศุกร์เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วเจ้าตาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการโยกย้ายนะไปเที่ยวทางไกลเปลี่ยนที่นอนนะแล้วก็ได้โชคลาภจาก จากคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดได้โชคลาภความสำเร็จจากผู้ใหญ่นะคะการเดินทางต่างๆช่วงระยะเวลานี้ <coughs> มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะแต่ว่าระมัดระวังการกลับมาแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยละกันนะคะ ผลกระทบกับดาวพระเสาร์นะคะ <coughs> เจ้าชะตามีเกณฑ์ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักนะคะขัดแย้งกันบ้างแต่ว่า ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีปัตตานีไม่ได้แปลว่าคู่ครองคนรักอย่างเดียวปัตตานีแปลว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้การเงินของเจ้าชะตาเนี่ย ก็ไปเกี่ยวข้องกับกับกับเพื่อนร่วมงานไปเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะที่ทำร่วมกัน ช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าชะตาที่แต่งงานแล้วเนี่ยคู่ครองจะค่อนข้างที่จะ อ่า support เงินหรือช่วงระยะเวลานี้การเงินเขาดีขึ้นนะคะ ได้คู่ดีแหละนะคะ ส่วนคนที่กำลังจะแต่งนะคะ ต้องบอกว่าแต่งไปแล้วเนี่ยคู่ครองเป็นคนมีทรัพย์ทำมาหากินร่วมกันก็จะขยับปรับตัวไปในทิศทางที่ดีมีเงินรายได้นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จส่วนคนไม่ได้แต่งช่วงนี้เงินรายได้จากธุรกิจตัวแทนนายหน้าหุ้นส่วนนะคะ เงินรายได้จากคู่แข่ง เงินรายได้จากคู่คดีที่มีรายได้เข้ามามีประจำเงินเข้ามาจังๆไม่ขาดมือนะคะ และบางคนอาจจะได้มาก่อนแล้วตั้งแต่ราหูเข้านะคะ จนบางคนบอกยังไม่ได้เลยจนถึงพฤษภานะคะ ผลกระทบกับดาวพระราหูนะคะ คนนี้จะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าพระราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็มีราหูจรเข้ามาทับด้วยนะคะ กรณีที่ดาวราหูเนี่ยเจอกับพระอาทิตย์ก่อนนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะนะ เข้าสู่ภพเรือนสุภะเนี่ย ต้องบอกว่าหมายถึงว่าดาวพระอาทิตย์เข้าเรือนกระดุมพระเจอกับราหูในเรือนมรณะนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าคบนะคะ วุ่นวาย หรือบางทีเป็นผู้ใหญ่ทางไกลอ่ะ พ่อแม่ไม่เท่าไหร่ โอ้โห ลุงป้าน้าอาเข้ามากะเกณฑ์กับคุณนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่พูดโดยตรง แต่ว่าไปพูดจนกระทั่งแบบพ่อแม่คุณมีปัญหา หรือผู้บังคับบัญชาคุณมีปัญหา อ่ะ ก็เป็นเหมือนกันคือพูดให้มันเป็นธรรมดาของราหูถึงราหูในเรือนสู่พระ เจอผู้ใหญ่แบบส่อเสียดหรือเอาแค่เป็นผู้ใหญ่ข้างบ้านน่ะ ป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ชีวิตมัน ชีวิตมันไม่สบายอ่ะในปีนี้นะคะ ต้องประคับประคองตัวเองไปจนถึงเดือนพฤษภาที่ดาวราหูขยับเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ อ่า ช่วงนี้นะ จะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ย เจอดาวพระอาทิตย์เก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินให้ดีนะคะ อะไรที่เขาห้ามโหลดใต้เครื่องก็อย่าโหลดนะ เดินทางไกลระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของของของมีค่า เดินทางขึ้นรถเมล์ขึ้นแท็กนั่งแท็กซี่ อย่าใส่อะไรที่มันแบบ เพราะว่ามันเป็นจังหวะเหมือนกับแบบว่าดาวสีเป็นกาลกินีอ่ะ เงินทองตำแหน่งคำพูดมักจะทำให้เรามีปัญหาช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังนะคะ จะกระทำอะไรก็ตามให้รอบคอบรัดกุมด้วยเรามีราหูถึงราหู ในส่วนเรื่องครอบครัวดีหรืออะไรดีที่มาจากพระศุกร์หรือพระอาทิตย์ที่ดำเนิน อ่า ดำเนินไปในทิศทางที่ดีที่แอดบอกในดาวรวม มันยังเข้า แต่มันแยกออกมาเป็นว่าคุณมีราหูถึงราหูด้วย เจ้าชะตาต้องระวังตัวเองอะยาวๆไปจนถึงพฤษภาคมนะคะ ต่อไปผลกระทบกับ กับ กับพระเกศนะคะ ผลกระทบกับพระเกศนะ ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย เกตก็เก้า สุภะก็เก้านะ เจอพระอาทิตย์เข้าไปอีกนะ อืม ไม่รู้นะ เชื่อหรือไม่เชื่อ แต่แอดมองว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย ผู้ใหญ่ให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ คุณจะบนบานศาลกล่าวอะไรอะ คุณมักจะได้ในช่วงนี้ แต่ว่าคุณปฏิบัติดีนะคะ คุณมีความมั่นคงทางใจ คุณปฏิบัติ อ่า สวดมนต์ภาวนาทุกวัน มีความนับถือที่แน่วแน่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพทางจิตวิญญาณนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็มีเซนส์แบบแปลกๆ ก็แน่นอนว่าก็มีโอกาสที่จะไปขออะไรแล้วได้ แต่แอดบอกเลยนะ ถ้ารับปากอะไรแล้วต้องรับปากต้องทำนะคะ คือหรือไม่งั้นช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็อาจจะมี ความเป็นอยู่หรือชีวิตที่ไป ไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอะไรต่างๆ ทางศาสนาทางจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปพบเห็นพิธีตั้งศาล ศาลเทพศาลพรหมอะไรอะ คนเข้าอะไร คนเข้าทรงองค์เจ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือช่วงระยะเวลานี้อยู่บ้านเนี่ย ก็จะมีผู้มีศักดิ์ใหญ่ ยศใหญ่ หรือผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เนี่ยเข้ามาเหยียบบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะได้วัตถุโบราณได้อะไรนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เรื่องของการเงินมันรุ่งเรืองขึ้นนะคะ เชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยเป็นเรื่องของการเก็บสถิติใหม่ๆนะคะ ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะ แอดยังพร้อมที่จะเก็บสถิติเพิ่มให้มันเป็นปัจจุบันเสมอ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของดาวพระอาทิตย์เข้าไปกระทบในเรือนสุภะนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการ support การสมัครสมาชิกช่องการแชร์คลิปการส่ง Super Thanks มาให้แอดมินกินกาแฟทุกวันเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ